ไปที่ส่วนกลางนะครับว่าโรงแรมได้รับผลกระทบต่างๆเนี่ยทีนี้ในมาตรการเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในส่วนนี้เนี่ยนะฮะในเรื่องของการปิดโรงแรมในเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยอันนี้เป็นมาตรการในการเยียวยา
เมื่อวันที่ 26 มกราคม นายภัครธรณ์ เทียนไชย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เปิดเผยถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ว่าส่งผลกระทบให้สถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวของผู้ประกอบการโรงแรมและกิจการทุกประเภทได้รับผลกระทบ ล่าสุดได้รับหนังสือจากสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกถึงความเดือดร้อนเนื่องจากยอดจับจองห้องพักของนักท่องเที่ยวในเมืองพัทยาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มียอดเป็นศูนย์ ผู้ประกอบการโรงแรมขนาดใหญ่หลายรายจึงต้องปรับกลยุทธ์ในการค้าขายเพื่อให้ธุรกิจและแรงงานสามารถขับเคลื่อนไปได้ไม่มากก็น้อยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจึงได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจในครั้งนี้ สำหรับกรณีที่จังหวัดชลบุรียังเป็นพื้นที่ที่ถูกประกาศให้มีการเฝ้าระวังสูงสุดและเป็นพื้นที่สีแดงนั้นเรื่องนี้ได้มีการรายงานไปยังศบค.ใหญ่อย่างต่อเนื่องว่าปัญหาการแพร่ระบาดลดลงจนอยู่ในขั้นปลอดภัยหรือมีตัวเลขเป็นศูนย์มาหลายวันแล้วดังนั้นคาดว่าในเร็ววันนี้จะมีมาตรการผ่อนปรนในพื้นที่มากขึ้น อีกทั้งยังมีข่าวดีว่ามีอีก 28 จังหวัดที่สามารถกักกันป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพขณะที่ในส่วนที่มีการนำเสนอจากภาคเอกชนเพื่อขอให้รัฐสั่งปิดกิจการโรงแรมเพื่อให้ได้รับสิทธิเยียวยานั้นทางนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานศบค.เห็นชอบแล้วและจะมีการนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อสั่งการอย่างเป็นทางการโดยจะมีการมอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดเป็นผู้พิจารณาถึงความเหมาะสม ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวนั้นแม้ว่าพื้นที่จังหวัดชลบุรีจะถูกประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดงแต่ก็คาดว่าจะมีการลดสีลงจากการที่สามารถควบคุมโรคได้ดีและนักท่องเที่ยวก็สามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้ตามปกติจะไม่มีการกักตัว 14 วันทั้งขามาและขากลับเหมือนที่เป็นข่าวอยู่ในปัจจุบันเนื่องจากพื้นที่ชลบุรีมีการเฝ้าระวังและมีความปลอดภัยสูงจึงไม่มีความเสี่ยงต่อการติดโรคแต่อย่างใด และขอให้นักท่องเที่ยวมั่นใจได้
โรงแรมค่ะในส่วนนี้เราจะดำเนินการยังไงต่อไปอะคะ
คือเรื่องนี้ผมเรียนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสมาคมโรงแรมเนี่ยก็ได้มีการทำหนังสือมาถึงผมซึ่งผมก็ได้ทำหนังสือไปที่ส่วนกลางนะครับว่าโรงแรมได้รับผลกระทบต่างๆเนี่ยทีนี้ในมาตรการเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในส่วนนี้เนี่ยนะฮะในเรื่องของการปิดโรงแรมในเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยอันนี้เป็นมาตรการในการเยียวยา เราถึงต้องส่งเรื่องไปให้ส่วนกลางนะครับเพราะว่าในส่วนของจังหวัดเองเนี่ย คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเนี่ยเรามีหน้าที่ในการป้องกันยับยั้งนะฮะโรคติดต่อไม่ให้มีการแพร่กระจายออกไปหรือควบคุมให้อยู่ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็มองว่าเราน่าจะต้องขออนุมัติจากส่วนกลางนะครับซึ่ง ก็ได้ยินข่าวที่ดีแล้วนะครับว่าประเทศของเรามีการควบคุมได้ใน 28 จังหวัดเนี่ยควบคุมการแพร่ระบาดได้ ตรงนี้ก็ผมคิดว่าเราอยากจะรอหนังสือที่เป็นทางการนะครับจากส่วนกลางมาที่จังหวัดแล้วเราก็จะดำเนินการมาตรการตามที่ส่วนกลางกำหนดด้วยนะครับคือจังหวัดชลบุรีเราเองเนี่ยแม้ว่าเราจะเป็นพื้นที่สีแดงนะครับแต่ว่าคนที่จะมาจากที่อื่นเนี่ยก็ยังสามารถเข้ามาในจังหวัดเราได้แล้วเราก็ไม่มีมาตรการว่าเข้ามาแล้วจะต้องกักตัว
กลับไปก็ไม่ต้องกัก
ก็ไม่ต้องครับ